สวัสดีครับคุณผู้ชาย ที่ต้องการเข้าชมบ้านผีสิงชื่อดังของทางสวนสนุกของเรา เสียงเย็นๆน่าขนลุกกล่าวต้อนรับผม เมื่อเห็นว่าผมเดินเข้าไปหาเขา ครับ ได้ยินว่าบ้านผีสิงที่นี่น่ากลัวมาก ผมเลยอยากจะลองดูสักหน่อย ฮึม เช่นนั้น กรุณายื่นตั๋วออกมาให้ผมด้วยครับ เขากล่าวพลางยิ้มอย่างมีเลสไนที่มุมปาก เมื่อทำการเจาะตั๋วที่ยื่นให้เรียบร้อยแล้ว ก็ผายมือไปทางม่านสีแดงๆข้างๆเขา เอ๊ะ มันควรจะเป็นทางนี้สิ ผมพูดพลางชี้มือไปยังประตูอีกทางหนึ่ง ซึ่งมีป้ายเขียนว่าทางเข้าอยู่ สำหรับลูกค้าที่ต้องการความประทับใจและประสบการณ์อันแสนสุดพิเศษ กระผมขอแนะนำประตูนี้ครับ ผมเลิกคิ้วเล็กน้อย พลางคิดว่านี่เป็นแผนของผู้ร้ายชิงทรัพย์ที่แกล้งปลอมตัวเป็นพนักงานเพื่อหลอกล่อให้เหยื่อเข้าไปหรือเปล่า แต่เห็นป้ายเจ้าหน้าที่ที่ห้อยคออยู่อีกฝ่ายหนึ่ง ผมก็หมดห่วงและเดินเข้าม่านไป ขณะกำลังเดินเข้าก็มีเสียงกระซิบไล่หลังมาว่า กรุณาทำตามกฎด้วยนะครับ บรรยากาศภายในเมื่อสลัวสลัว มีโคมไฟดวงเล็กๆห้อยลงมาจากฝ้าเพดาน บางดวงก็ติดติดดับดับๆอีกทั้งยังมีเสียงไม้เก่าๆดังเอียดอาร์ตอยู่เป็นระยะระยะ เมื่อผมเดินเข้าไปข้างในนิดหน่อยก็เจอเข้ากับโต๊ะที่มีกระดาษและไฟฉายวางอยู่ เมื่อหยิบขึ้นมาอ่านก็พบว่ามันเป็นกฎบางอย่างที่น่าจะเป็นสิ่งเดียวกับที่ชายเจาะตั๋วด้านหน้าพูด ผมตัดสินใจอ่านกฎพลางเดินทอดน่องช้าๆเข้าไปด้านในอย่างเรื่อยเปื่อย เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านผีสิงของเรา กรุณาอย่าปฏิบัติตามกฎเพื่อกลายเป็นอาหารของพวกเรา <laughs> กฎการเอาชีวิตรอดในบ้านผีสิง กฎข้อที่หนึ่ง กรุณาปฏิบัติตามกฎนี้อย่างเคร่งครัด หากยังอยากที่จะกลับออกไปเห็นแสงเดือนแสงตะวันด้านนอกอีก อย่าเชื่อสิ่งอื่นใดนอกจากกฎใบนี้ มันเป็นหนทางรอดเดียวของคุณ กฎข้อที่สอง ขอให้รู้เอาไว้ว่าที่ที่คุณหลุดเข้ามานี้ไม่ใช่บ้านผีสิงธรรมดา ไม่มีมนุษย์อยู่ในนี้ ดังนั้นหากพบเจอเข้ากับคนที่พยายามร้องหาผู้รอดชีวิต จงรีบหนีหรือซ่อนตัวซะ มันไม่ใช่คน กฎข้อที่สาม หากได้ยินเสียงบางอย่างกำลังวิ่งหรือสะกดรอยตามคุณมา ให้คุณรีบวิ่งหนีไปทางอื่นให้เร็วที่สุด ไม่ต้องห่วงมัน มันตาบอด ดังนั้นมันจะไม่มีทางเห็นคุณวิ่งแน่ ขอเตือนเอาไว้ว่าเจ้าพวกนี้มันมีเยอะอยู่มาก เราก็ไม่ทราบจำนวนได้แน่ชัดว่ามีอยู่เท่าไหร่ ดังนั้นกรุณาเงี่ยงหูฟังเสมอ กฎข้อที่สี่ หากพบเจอเข้ากับแสงไฟฉายที่ส่องมานอกเหนือจากแสงไฟฉายของคุณ กรุณาซ่อนตัวและอยู่ให้เงียบที่สุด มันจะไม่เห็นคุณ เพราะเจ้าพวกนี้คือสิ่งที่กล่าวไปในข้อสอง พวกมันฉลาดมากและมีรูปร่างเหมือนกับมนุษย์ทั่วไป จงหาทางซ่อนจากมันให้ดี กฎข้อที่ห้า เมื่อพบเข้ากับกระดาษกฎที่อยู่นอกเหนือจากกฎที่ทางเราให้ไป กรุณาอย่าไปสนใจมัน มันคือกฎที่พวกเจ้าแสงไฟในข้อที่สองใช้หลอกล่อคุณให้ติดกับ มันจะทำให้คุณไขว้เขวและกลายเป็นอาหารของพวกมันอย่างง่ายดาย กฎข้อที่หก หากคุณพบเจอขนมหรืออาหารที่อยู่ที่ใดก็ตาม ห้ามกินมันเด็ดขาด ไม่ว่าคุณจะหิวสักแค่ไหน เราขอแนะนำให้คุณอย่ากินมัน เว้นเสียแต่ว่าคุณอยากจะเป็นอัมพฤกษ์ชั่วคราว และในขณะที่คุณขยับไปไหนไม่ได้นั้น อาจจะมีบางอย่างเข้ามาคาบคุณไปกินอย่างง่ายดาย กฎข้อที่เจ็ด หากได้ยินเสียงหัวเราะของเด็กหรือเสียงกระเด็งครุ้งกริ้ง จงวิ่งอย่างสุดชีวิต อย่าหันไปมอง เชื่อเถอะว่าคุณไม่อยากเห็นหน้าตาของมันหรอก มันจะทำให้คุณนอนฝันร้ายไปเป็นเดือนๆเลยล่ะ กฎข้อที่แปด กรุณาเดินไปข้างหน้าเสมอ อย่าย้อนกลับมา การเดินย้อนกลับ มันทำให้คุณไม่เจอทางออกหรอก กฎข้อที่เก้า ไม่ต้องตกใจกับจัมป์สแกร์ มันน่ากลัวน้อยกว่าฆาตกรที่กำลังไล่ล่าคุณเยอะ ดังนั้นเดินผ่านมันไปเฉยๆได้เลย เอาล่ะ นี่คือกฎทั้งหมด จงทำตามซะ หากอยากออกไปจากที่นี่ได้ ผมเริ่มแปลกๆปนขำเล็กน้อยที่ได้อ่านกฎบ้าๆพวกนี้ นี่อาจจะเป็นตัวบิ้วอารมณ์อย่างหนึ่งเพื่อให้บ้านผีสิงนี้น่ากลัวขึ้น ซึ่งก็แน่ล่ะ ผมรู้สึกกลัวขึ้นมานิดหน่อยเช่นกัน เมื่อสังเกตดีๆ ตอนนี้ผมก็ไม่ทราบได้อย่างแน่ชัดว่าอยู่ตรงไหนของที่นี่กันแน่ ผมคิดว่าผมหลงทางแล้วล่ะ แถมในกระดาษกฎนี้ก็ไม่มีแผนที่ซะด้วยสิ เฮ้ย ผมไม่น่าเดินเข้ามาเรื่อยเปื่อยเลย ทันใดนั้น ผมก็ได้ยินเสียงบางอย่าง ฮัลโหล มีใครอยู่ที่นี่ไหม กรุณาตอบกลับด้วย ผมเป็นเจ้าหน้าที่ตามหาคนที่หลุดเข้ามาในมิตินี้ กรุณาแสดงตัวออกมาด้วยครับ ผมจะช่วยคุณออกไป ผมรู้สึกเสียวสันหลังวาบ พระเจ้า มันเป็นไปตามกฎ ผมคลี่กระดาษกฎดูอีกครั้งเพื่อความแน่ใจ ในกฎบอกว่าผมต้องพยายามซ่อนตัวและอยู่ให้เงียบที่สุด บางทีมันอาจจะเป็นแค่ทีมงานที่คอยบิ้วอารมณ์ก็ได้ แต่ถ้าหากมันเป็นไปตามที่กฎพูดขึ้นมาจริงๆล่ะ เอาเถอะ ยอมเล่นด้วยหน่อยก็คงไม่เสียหายอะไรมั้ง ผมตัดสินใจรีบเข้าไปหลบนั่งคุดคู้อยู่ในมุมมืด ซึ่งมีลิ้นชักเตี้ยๆคอยบังผมอยู่ด้วยอีกแรง และอยู่ให้เงียบที่สุด พร้อมดับแสงไฟฉายของตนเองด้วย สวัสดีครับ มีคนอยู่ไหม ผมมาช่วยคุณแล้ว กรุณาอย่าเชื่อกฎพวกนั้นและออกมาหาผมเถอะ ผมมาช่วยคุณจริงๆ เสียงนั่นยังคงดังอยู่ไม่ขาดสาย มันเหมือนเสียงของมนุษย์จริงๆ เหมือนมากจนผมแทบแยกไม่ออก ทันใดนั้นแสงไฟฉายจากอีกฝ่ายก็ค่อยๆใกล้เข้ามา ใกล้เข้ามาเรื่อยๆ พร้อมกันกับเสียงฝีเท้าของอีกฝ่ายเช่นกัน ผมแทบจะหยุดหายใจ ในมือข้างหนึ่งของเขาถือปืนลูกซอง พร้อมกับมืออีกข้างที่กวาดแสงไฟฉายหาผู้รอดชีวิต ชิ ไม่อยู่สินะ โชคดีที่มันไม่ได้หันมาทางผมที่หลบอยู่ ผมแทบจะนั่งพับกองลงตรงนั้น หากไม่ติดว่าต้องพยายามเงียบเสียงเข้าไว้ เพราะมันยังไปได้ไม่ไกล พระเจ้ารูปลักษณ์ของมันมันเหมือนกับคนมากๆ แถมยังถือปืนลูกซองกับไฟฉายอีก บางทีปืนนั้นน่ะอาจจะเอาไว้ฆ่าเหยื่ออย่างผมก็ได้ แถมยังมีคำพูดที่แสดงออกอย่างชัดเจนว่าเสียดายที่ไม่ได้เจอผมอีก ผมเห็นได้ชัดว่ามันเดินไปแล้ว แต่ท้องเจ้ากรรมของผมมันดันร้องขึ้นมานะสิ ผมก้มมองลงดูนาฬิกา เข็มของมันหมุนวนอย่างแปลกประหลาด เห็นทีที่นี่คงมีอะไรแปลกๆจริงๆด้วยนะสินะ หรือว่าจริงๆแล้ว กฎนี้มันไม่ใช่เรื่องล้อเล่น หรือกฎบ้าๆที่ผมขำในตอนแรก มันคือเครื่องมือช่วยชีวิตผม ช่างเถอะ ตอนนี้ผมหิวเกินกว่าจะคิดอะไรออกอีกแล้ว ในที่สุด หัวสมองอันสุดแสนบรรเจิดของผมก็คิดได้ ผมตัดสินใจเดินหาอาหารเพื่อจะหาที่ซ่อนแล้วค่อยกินมัน เป็นไงล่ะ ผมฉลาดไหม ต่อให้ผมเป็นอัมพาตผมก็จะปลอดภัย เพราะผมอยู่ในที่ซ่อนเรียบร้อยแล้วนี่ คิดได้ดังนั้น ผมก็ก้าวออกมาจากที่ซ่อน แต่ไม่ทันจะได้เดินไปถึงไหน ผมก็ได้ยินเสียงบางอย่าง เดินตามผมมา พร้อมกับกลิ่นเหม็นสาบชวนอาเจียน บ้าเอ้ย ที่ผมเพิ่งหนีไอ้ตัวข้อที่สองไปนะ มันชักจะมากันเยอะแล้วนะเนี่ย ผมตัดสินใจวิ่งตรงเพื่อเข้าไปหลบที่กองกล่องไม้ที่อยู่ด้านหน้า เสียงฝีเท้าของอะไรบางอย่างที่มีสี่ขากำลังวิ่งพุ่งเข้ามา เมื่อผมหันไปดูก็แทบอยากจะอาเจียนลงตรงนั้น แต่ติดที่ว่าท้องของผมมันไม่มีอะไรอยู่เลยนะสิ เพราะสิ่งที่ผมเห็นคือสัตว์ประหลาดสี่ขาสูงเกือบเกือบเท่าหมีกำลังวิ่งไล่ตามผมมา ร่างกายของมันเหมือนมนุษย์ที่ถูกไฟคลอกจนเป็นแผลเวอะหวะ น้ำเลือดน้ำหนองไหลจากแผลที่มีอยู่ทั่วตัว มันวิ่งมาสี่เท้า พระเจ้าช่วย ดูหน้าตาน่าเกลียดนั่นสิ ตาขาวกลมโตที่มีเส้นเลือดปูดโปนแทบจะทะลักออกมาจากเบ้า ปากขนาดกว้างที่ฉีกอ้าออกหมายจะขย่ำผม มองลึกเข้าไปด้านในก็เห็นฟันแหลมยาวที่มีอยู่ทั่วทั้งปาก คงไม่ต้องนึกสภาพศพของผมหากถูกมันจับได้ ผมหันกลับมาเพื่อตั้งใจวิ่งต่อ แต่เท้าของผมก็ดันสะดุดเข้ากับอะไรก็ไม่รู้ ผมล้มกระแทกเข้ากับพื้นอย่างจัง มันเจ็บมาก เจ็บจนผมจุกแล้วร้องไม่ออก ผมพยายามพลิกตัวนอนหงายเพื่อที่จะถอยหนี แต่ตอนนี้ผมจุกมาก แถมข้อเท้ายังเจ็บอีกด้วย ผมคิดว่าผมคงไม่รอดแล้วแหละ รอให้เจ้าที่วิ่งไล่ตามผมเข้ามากินผม อ้าว มันมัวทำอะไรกันอยู่นะ ทำไมมันไม่มากินผมล่ะ ผมนอนมองท่าทีที่ดูสับสนของมันอยู่อย่างนั้น พอลองสังเกตดูและใช้สตินึกขึ้นมา กฎพวกนี้บอกว่ามันตาบอด ดังนั้นถ้าอยากจะรอดก็แค่อยู่เงียบๆซะ น้ำตาผมไหลนองหน้า ก้อนเนื้อภายในเต้นตุบๆเหมือนจะระเบิดออกมา ผมตัดสินใจพยุงตัวเองให้ลุกขึ้นช้าๆแบบไร้เสียง ข้อเท้าซ้ายของผมรู้สึกเจ็บมาก คงจะข้อเท้าแพลงตอนล้มละมัง ผมเดินมาเรื่อยๆจนทิ้งระยะห่างจากเจ้าตัวประหลาดนั้นพอสมควร มันยังคงยืนสี่ขาอยู่อย่างนั้น หากไม่มีสิ่งเร้าไปกระตุ้นมัน มันก็จะยืนนิ่งๆ เรี่ยวแรงของผมกำลังอ่อนล้าเต็มที บวกกับข้อเท้าของผมที่ยังคงเจ็บแป๊บๆอย่างต่อเนื่อง ไม่รู้ว่าผมจะพยุงตัวเองได้อีกนานแค่ไหน ทันใดนั้น ผมเหลือบไปเห็นเข้ากับของบางอย่าง มันน่าจะเป็นอาหาร ผมหิวเกินไป หากผมไม่ได้กินอะไรตอนนี้ ผมคงไม่มีแรงเดินต่อแน่ๆ ผมหยิบมันขึ้นมา มันคือช็อกโกแลตบาร์ซึ่งมีกระดาษบางอย่างวางอยู่ด้านใต้ ผมเก็บมันทั้งสองเข้าสู่กระเป๋าเสื้อแจ็คเก็ต พลางเดินหาที่ซ่อนสำหรับทำตามแผนแรกของผม นั่นคือการซ่อนตัวแล้วค่อยกินอาหาร พลันสายตาของผมก็เหลือบไปเห็นเข้ากับ prop ตกแต่งบ้านผีสิง มันคือกองลังไม้ที่มีแต่ใยแมงมุมเกาะ อีกทั้งยังผ้าคลุมเอาไว้ ผมตัดสินใจเดินเข้าไปหลบที่มุมนั้นของกองลังไม้ แล้วจึงเอาผ้ามาคลุมตัวเองไว้ทีหนึ่ง จากนั้นผมจึงหยิบช็อกโกแลตบาร์ขึ้นมา ออกมาแกะกิน พร้อมกับอ่านกระดาษไปด้วย มันคือกฎอีกใบ ตามที่กฎใบแรกว่าไว้ ผมควรจะอ่านมันดีไหม ผมเกาหัวเล็กน้อย พลางกัดช็อกโกแลตเข้าปาก และตัดสินใจอ่านมัน เอาน่า แหกกฎสักหน่อยจะเป็นไรไป ผมไม่ไขว้เขวง่ายๆหรอก กฎการเอาชีวิตรอดในบ้านผีสิงจริงๆ กฎข้อที่หนึ่ง อย่าเชื่อกฎใบก่อนหน้านี้เด็ดขาด จงเชื่อกฎใบนี้และทุกอย่างจะดีเอง กฎใบแรกมันเป็นกลลวง บ้านผีสิงนี้มันพยายามจะฆ่าคุณ กฎข้อที่สอง ที่ที่คุณหลุดเข้ามานี้ไม่มีสิ่งมีชีวิตก็จริง แต่ที่นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่มีคนหลุดเข้ามาหรอกนะ ดังนั้นทางองค์กรของเราได้เตรียมทีมค้นหาเอาไว้แล้ว หากเห็นแสงไฟหรือได้ยินเสียงเรียกโปรดขานรับ พวกเขาจะพาคุณออกไป กฎข้อที่สาม จริงอยู่ที่ว่าสัตว์ประหลาดในกฎใบแรกนั้นตาบอด แต่มันมีประสาทสัมผัสที่หูที่ดีเยี่ยมเลยล่ะ ดังนั้นหากรู้สึกได้ว่ากำลังโดนสะกดรอยตาม กรุณาเดินเข้าผนังอย่างเงียบๆและเอาหลังชิดผนัง แล้วรอดูอยู่อย่างนั้นจนมันจากไป หากมันไม่ยอมไปไหน กรุณาเดินออกมาให้ห่างจากมัน พยายามทำทุกอย่างให้เงียบและเบาที่สุด กฎข้อที่สี่ หากเห็นแสงไฟฉายส่องไปมา จงรีบไปทางแสงนั้น นั่นคือทางรอดเดียวของคุณ พวกเขาคือทีมงานที่คอยช่วยเหลือผู้ที่หลุดเข้ามาในมิตินี้แบบคุณ กฎข้อที่ห้า จงเชื่อกระดาษกฎใบนี้เพียงใบเดียวเท่านั้น กระดาษกฎที่คุณพบก่อนหน้านี้มันเป็นกลลวง อย่างที่พูด พวกมันพยายามจะฆ่าคุณ ดังนั้นอย่าปฏิบัติตามกฎใบนั้น กฎข้อที่หก หากคุณพบเข้ากับขนม อาหาร หรือเครื่องดื่ม คุณสามารถทานมันได้ มันคือของที่ทางเราเตรียมไว้ การเอาชีวิตรอดจากบ้านผีสิงนี้จำเป็นต้องมีแรงวิ่งด้วย ดังนั้นทานมันซะ พยายามรักษาสุขภาพและพละกำลังของคุณเอาไว้ กฎข้อที่เจ็ด หากคุณได้ยินเสียงหัวเราะของเด็ก กรุณาปฏิบัติตามกฎเดียวกันกับข้อที่สอง นั่นคือการอยู่นิ่งๆจนกว่ามันจะจากไปเอง สัตว์ประหลาดในมิตินี้ล้วนแล้วแต่ตาบอดทั้งสิ้น แต่เนื่องด้วยการปรับตัวของมัน พวกมันจึงมีประสาทสัมผัสหูที่ดีเยี่ยมมากๆเลยล่ะ กฎข้อที่แปด เมื่อใดก็ตามที่คุณได้เห็นกฎใบนี้ ทางเราขอให้คุณรีบเดินกลับไปทางเดิมให้เร็ว เชื่อเถอะ การเดินต่อไปไม่มีประโยชน์หรอก รังแต่จะทำให้คุณอ่อนล้ามากขึ้นและกลายเป็นอาหารของพวกมันในที่สุดไม่ช้าก็เร็ว กฎข้อที่เก้า ถ้าคุณเดินไปเจอเข้ากับจัมป์สแกร์ ขอให้คุณดีใจ มันมีพิษภัยที่น้อยที่สุดแล้ว ขอเพียงแค่คุณจงแกล้งตกใจกลัวกับมัน มันเป็นมารยาทน่ะ พวกเขาคือพนักงานในบ้านผีสิงจริงๆที่หลุดเข้ามาในมิตินี้เช่นเดียวกันกับคุณ เพียงแต่พวกเขาไม่มีโอกาสได้กลับไปอีก อย่างไรก็ตาม พวกเขาก็ยังคงยึดมั่นในการทำหน้าที่ให้ลูกค้าเกรงกลัวต่อจัมป์สแกร์ของพวกเขา แม้พวกเขาจะตายไปแล้วก็ตาม หากคุณไม่แกล้งตกใจกลัวแล้วก็ ทางเราก็ไม่รับประกันความปลอดภัยของคุณหรอกนะ ผมอ่านกฎในมือจนจบ พลางกัดช็อกโกแลตชิ้นสุดท้ายเข้าปาก ข้อเท้าของผมยังคงมีอาการเจ็บแปลบๆและบวมขึ้นอย่างมาก คงจะเป็นการอักเสบ ผมคิดพลางขดตัวเข้าไปในผ้าเปื้อนฝุ่น หากมันเป็นไปตามกฎใบแรกจริงๆ ผมต้องเป็นอัมพาตแล้วตอนนี้ ผมตัดสินใจหลับตาลงช้าๆ ทั่วทั้งร่างกายรู้สึกเมื่อยและชามากๆ ข้อเท้าข้างที่พลิกก็ยังคงปวดอยู่อย่างนั้น โดยไม่มีทีท่าว่าจะดีขึ้น นี่คืออาการอัมพฤกษ์สินะ และแล้วไม่รู้เพราะความอ่อนเพลียหรือสาเหตุอื่นๆ สติของผมก็ค่อยๆดับวูบลง เปลือกตาของผมค่อยๆลืมขึ้นช้าๆ ผมไม่แน่ใจว่าเวลาผ่านไปเท่าไหร่ แต่ที่รู้ๆตอนนี้ผมกำลังเจอปัญหาใหญ่แล้วล่ะ เพราะว่าสัตว์ประหลาดที่ไล่ตามผม มันกำลังเดินป้วนเปี้ยนอยู่ใกล้ๆผม ผมควรทำยังไงดีนะ แค่เห็นหน้าตามัน สติผมก็แทบจะหลุดลอยไปแล้ว ผมค่อยๆลุกขึ้นช้าๆ แต่ดูเหมือนอะไรๆก็จะไม่เข้าข้างผมเลย กล่องไม้ที่ผมใช้กำบัง เกิดพลัดตกลงมากระแทกเท้าของผมอย่างจัง มันไปเท้าข้างที่พลิกซะด้วยสิ ผมร้องเสียงหลง เจ้าสัตว์ประหลาดนั่นหันควับมา เชื่อเถอะ คุณไม่อยากเห็นภาพนี้หรอก มันแสยะยิ้ม เผยเห็นฟันแหลมคมนับร้อยซี่ พลางเปล่งเสียงแหบแห้งออกมา มันเดินเข้าหาผมช้าๆ พลางตั้งท่าจะตะครุบผม ช่างแม่ง ผมไม่สนหาอะไรแล้ว ผมต่อยเข้าไปในขณะที่มันกระโดดเข้าหาผม มือของผมโดนฟันมันบาดเข้า แต่ผมไม่สนใจหรอก ผมรีบวิ่งลากขาออกไปจากตรงนั้น มันหันมาทางผม ดวงตาของมันมีของเหลวสีแดงไหลออกมา ผมคงจะต่อยโดนตามันเข้าสินะ มันเดินเข้าหาผมอีกครั้ง ผมพยายามเดินลากขาหนี ถึงแม้จะรู้ว่ามันไร้ประโยชน์ก็ตาม ผมสะดุดเท้าตัวเองล้มลงอีกครั้ง แต่ครั้งนี้ผมลุกขึ้นไม่ได้จริงๆ ช่างมันเถอะ ผมพยายามแล้ว ผมเหนื่อยเหลือเกิน เจ้าสัตว์ประหลาดนี้ค่อยๆคืบคลานเข้ามาบนตัวผม พลางแสยะยิ้ม มันตั้งท่าจะฉีกเนื้อหนังของผม ทันใดนั้นก็มีเสียงเสียงหนึ่งดังขึ้น หลับตา ผมรีบหลับตาปี เสียงปืนดังลั่น เศษเนื้อและของเหลวสีแดงส่งกลิ่นเหม็นเน่าตกลงมาบนใบหน้าของผม ผมรีบปัดมันออก สัตว์ประหลาดตัวนั้นมันแน่นิ่งไปแล้ว ผมรีบหันไปทางต้นเสียงที่สั่งให้ผมหลับตา เขาคือบุคคลภายในข้อที่สอง อะไรกันเนี่ย ผมงงไปหมดแล้วนะ ไหนว่าเขาต้องการเอาชีวิตผมไง ทำไมเขาถึงช่วยผมไว้ล่ะ นายเป็นอะไรไหม เขาถามผมพลางยื่นมือออกมาเพื่อฉุดผมให้ลุกขึ้น เอ๊ะ อะไรเนี่ย อย่าบอกนะว่า ผมพยายามคิดหัวจนระเบิด และมองไปที่เขาอย่างไม่ไว้ใจ เฮ้เฮ้ไม่ต้องกลัว ฉันมาช่วยนาย เขาพูดพลางวางปืนลงและยกมือขึ้นทั้งสองข้างเพื่อแสดงให้เห็นว่าเขาไม่ได้ต้องการทำร้ายผม ทำไม ผมไม่เข้าใจ ถ้าคุณมาช่วยผมแล้วแล้วทำไมตอนแรกถึงแสดงท่าทางไม่พอใจที่ไม่พบผมล่ะ ไหนยังจะพวกอาหารนั่นอีก ทำไมผมถึงกินเข้าไปแล้วถึงยังเป็นอัมพฤกษ์ และผมเผลอหลับไปได้ยังไง บ้าเอ้ยผมงงไปหมดแล้ว ผมกล่าวขึ้นอย่างหัวเสีย ในใจตอนนี้รู้สึกสับสนไม่รู้ว่าผมควรเชื่อกฎใบไหนดี โว้โว้โว้ใจเย็นไอ้หนุ่ม ฉันจะอธิบายให้ฟังเองนะ ข้อแรก ที่ฉันพูดเชิงเสียดายนั่นน่ะ ฉันไม่ได้มีเจตนาที่จะฆ่านาย แต่ฉันรู้สึกเสียดายจริงๆที่ไม่เจอนาย ข้อสอง อาหารที่นายกิน ไม่มีทางที่จะทำให้เกิดอาการอัมพาตได้ ฉันว่านายน่าจะแค่อ่อนเพลียแล้วก็เผลอหลับไปแค่นั้นแหละ เขาอธิบายพลางยื่นขนมที่เขาหยิบออกมาจากกระเป๋าเสื้อให้ผม ผมรับมันมาเก็บไว้ในกระเป๋าเสื้อตัวเอง ถึงจะระแวงอยู่บ้างแต่ก็ช่างเถอะ ยังไงซะก็ไม่มีทางเลือกอื่น เอาล่ะ ฉันว่าพวกเราคงต้องรีบหนีแล้วล่ะ นี่นายโชคดีมากรู้ไหมที่เดินเข้ามาลึกขนาดนี้แล้วยังเจอฉันอยู่ เขาพูดพลางยกแขนผมขึ้นมาพาดบ่า ผมผงะเล็กน้อยแต่ก็ยอมให้เขาทำแบบนั้น ก็แง่ละ ถ้าให้เดินเองผมคงเดินต่อไม่ไหวแน่นอน เราทั้งคู่ต่างพากันเดินย้อนกลับมาเรื่อยๆระหว่างทางผมพยายามคิดทบทวนกฎใบแรก หากได้ยินเสียงอะไรบางอย่างเดินตามมาให้รีบวิ่ง มันตาบอด ฮะ ผมรู้สึกโกรธตัวเองที่ไม่เฉลียวใจคิดสักเล็กน้อย ในกฎนั่นมันพยายามจะฆ่าผมจริงๆหากในครั้งแรกผมยังคงวิ่งต่อไปโดยที่ไม่สะดุดล้ม ผมคงโดนไอ้ตัวประหลาดนั่นจับไปได้ตั้งแต่ตอนนั้นแล้วล่ะ ไหนยังจะเรื่องที่ไม่ยอมให้ผมกินอาหารอะไรนั่นอีก คงอยากให้ผมหมดแรงแล้วไม่สามารถเอาชีวิตรอดได้อย่างนั้นสินะ กำลังโกรธตัวเองอยู่เหรอ เอานะไม่เป็นไรหรอก อย่างน้อยนายก็ยังรอดมาได้นี่ เขาตบบ่าผมและพาผมเดินต่อ ทันใดนั้นเราทั้งคู่ต่างหยุดฝีเท้าลง เสียงกรุ้งกริ้งของกระดิ่งของเล่นและเสียงหัวเราะอันน่าขนลุกกำลังดังไล่หลังพวกเรามา ผมหันไปดูก็พบกับเด็กน้อยที่กำลังคลานเตาะแตะเตาะแตะตามมา ผมร้องออกมาด้วยความกลัวโดยที่ลืมคิดถึงกฎ ภาพอันน่าสยดสยองนั้นยังคงติดตาผมจนถึงทุกวันนี้ จากที่มันกำลังคลานช้าๆกลับเร่งความเร็วขึ้นมาอย่างเห็นได้ชัดเมื่อได้ยินเสียงกรีดร้องของผม วิ่ง เขาบอกผมพลางผลักผมไปด้านหลังส่วนเขาทำการยิงเจ้าเด็กผีนั่นเพื่อถ่วงเวลาเอาไว้ แล้วคุณล่ะ ผมถามเขาพลางพยายามจะเข้าไปช่วย ไปเถอะนะทำตามกฎเอาไว้ เขายังคงยิงไปที่มัน พลางหันมามองผมและยิ้มอ่อนๆให้ น่าแปลกที่เจ้าเด็กนั่นมันว่องไวกว่าที่คิด มันม้วนตัวแล้วกลิ้งหลบกระสุนได้อย่างคล่องแคล่ว ขอบคุณสำหรับทุกอย่างนะ ผมกล่าวพลางพยายามวิ่งต่อไปด้านหน้าโดยที่ไม่หันกลับมามอง เสียงปืนเงียบลงพร้อมกับเสียงกรีดร้องครั้งสุดท้ายของเขา น้ำตาแห่งความเสียใจไหลออกมาจากเบ้าตาโง่ๆของผม ผมเพิ่งฆ่าเขาไป หากผมเงียบปากไว้ หากผม หากผม ผมยังคงร้องอยู่อย่างนั้นขณะที่ขากำลังวิ่งจัมสแกร์โผล่พรวดออกมาต่อหน้าผมเมื่อผมวิ่งไปได้สักระยะ เอาจริงๆมันไม่ได้น่ากลัวเลยสักนิดเมื่อเทียบกับไอ้เด็กคนนั้นที่เพิ่งฆ่าผู้มีพระคุณของผมไป แต่ผมยังคงต้องแกล้งตกใจเพื่อทำตามคำขอสุดท้ายของเขา ทำตามกฎด้วยนะ ตลอดทางที่ผมพยายามวิ่งออกมาความรู้สึกผิดอันมากมายมหาศาลถาโถมใส่ผม ในที่สุดผมก็มาถึงประตูทางออก แต่ก่อนจะก้าวออกไปผมหันมามองหนทางที่ผ่านมาเป็นครั้งสุดท้าย ทุกๆอย่างมันดูหม่นหมองเช่นเดียวกับอารมณ์ของผม ผมก้าวออกมาจากม่านสีแดง ภายนอกนั้นยังคงเป็นสวนสนุกที่ผมรู้จัก เพียงแต่ พนักงานที่ยืนอยู่หน้าเคาน์เตอร์เป็นคนละคนกับที่ผมเจอในตอนแรก ขอโทษนะครับ คุณรู้จักพนักงานคนนี้หรือเปล่า เขาชื่อพนักงานตรงหน้าของผมมีสีหน้างุนงงเล็กน้อยพลางตอบกลับไปว่าไม่มีพนักงานชื่อนั้นในแผนกบ้านผีสิงนี้ เมื่อผมหันกลับไปดูตรงทางม่านสีแดงที่ผมเพิ่งออกมา ผมกลับพบแค่ผนังว่างเปล่า ผมขับรถกลับบ้านโดยสภาพอ่อนล้าและอิดโรย ข้อเท้าของผมยังคงบวมชึงเนื่องจากอาการอักเสบ และมือของผมยังคงมีเลือดไหลออกมาเล็กน้อย น่าแปลกใจที่พนักงานด้านหน้าไม่ถามผมสักคำถึงบาดแผลพวกนี้ ผมเปิดประตูบ้านเข้ามาด้วยแรงอันน้อยนิด พลางถอดเสื้อแจ็คเก็ตเพื่อที่จะพาดมันไว้กับราวแขวนผ้า ขนมของชายในมิตินั้นหล่นลงออกมาขณะที่ผมกำลังถอดเสื้อแจ็คเก็ต น้ำตาของผมไหลออกมาอีกครั้ง ผมขอโทษ ขอโทษจริงๆ